สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
นางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยกรณีที่จะมีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ทางรัฐบาลจัดลำดับกฎหมายในการพิจารณาอย่างไรบ้าง ว่าต้องดูวาระการประชุมเดิมในวันที่ 3 กรกฎาคมซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีเป็นการพิจารณากระทู้ถามสดด้วยวาจากระทู้ถามทั่วไปและกระทู้แยกเฉพาะและในช่วงบ่ายจะพิจารณาร่างพรบต่างๆที่กรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จ และในวันที่ 9 กรกฎาคมจะเป็นการพิจารณากฎหมายซึ่งเดิมวาระของสภาพิจารณาเรื่องแรกคือร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ต่อด้วยร่างพรบสังคมสันติสุขและร่างพรบนิรโทษกรรมรวมทั้งหมด4ร่าง นางมณพรบอกว่าขณะนี้ทางฝ่ายรัฐบาลก็รับฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนเรื่องของความไม่เข้าใจของ Entertainment Complex ซึ่งได้มีการสื่อสารตลอดช่วงปิดสมัยประชุมเพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่ามีเรื่องคาสิโนเพียงแค่ 10% นอกนั้นเป็นเรื่องของการจัดศูนย์แสดงสินค้าหรือกิจกรรมต่างๆเพื่อความแข็งแรงของเศรษฐกิจในประเทศในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้และเราก็ทำความเข้าใจแต่คงต้องใช้เวลาอีกส่วนความเห็นของฝั่งรัฐบาลก็ได้สื่อสารไปยังนายวิสุทธิ์ ชัยณรุณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลว่าเห็นควรที่จะเลื่อนพรบ Entertainment Complex ออกไปก่อนโดยจะเลื่อนร่างพรบสังคมสันติสุขและร่างพรบนิรโทษกรรมเข้ามาเป็นเรื่องแรก นางมณพรบอกว่ากระทรวงคมนาคมจะมีการพิจารณาร่างพรบขนส่งทางรางร่างพรบการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมและร่างพรบการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนหรือรฟม.โดยพิจารณาเสร็จแล้วเหลือแต่ร่างกฎหมายรถไฟฟ้า 20 บาทจะเร่งรัดให้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาให้แล้วเสร็จเข้าสู่การพิจารณาให้เป็นกฎหมายแพ็กเกจนำไปสู่การทำนโยบาย 20 บาทตลอดสาย ส่วน 20 บาทตลอดสายคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้เมื่อไหร่นางมณพรบอกว่าร่างพรบมี 8 มาตราตอนนี้ถึงมาตรา 4-5 แล้วคาดว่าจะพิจารณาเสร็จในสัปดาห์หน้า แล้วจะกลับไปทบทวนร่างพรบตั๋วร่วมสรุปเพื่อเตรียมให้สภาบรรจุเข้าระเบียบวาระและคาดว่าหลังจากผ่านการพิจารณาของสภาก็จะไปต่อที่ฝั่งสวโดยมีเดดไลน์ในเดือนกันยายนหรือตุลาคมซึ่งเป็นนโยบายของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ได้มุ่งมั่นมาตลอด ส่วนกังวลเรื่องเสียงของสวหรือไม่หลังจากที่พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลนางมณพรบอกว่าประเด็นต้องแยกกันซึ่งในส่วนของพรรคภูมิใจไทยที่ถอนตัวออกจากรัฐบาลการเสนอพรบสำคัญสำคัญที่เป็นประโยชน์กับประชาชนคงไม่ได้ยึดเพียงแค่พรรคภูมิใจไทยเพราะพรรคฝ่ายค้านทุกพรรคก็เห็นด้วยว่าถ้านโยบายรัฐบาลทำสำเร็จจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนที่จะใช้รถไฟราคาถูก และประชาชนฝากความหวังไว้ให้ทุกท่านเป็นตัวแทน นางมณพรบอกว่าตนเชื่อว่ากฎหมายนี้จะไม่มีติดขัดหรือถูกตีกลับมาจากฝั่งสวซึ่งจะไม่เป็นการตอกย้ำว่าสวในปัจจุบันเป็นคนของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งท่านก็จะใช้เวทีของสวนี้แสดงตัวว่าเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งไม่ได้มาเป็นผลประโยชน์ของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ส่วนจะมีปัญหาอะไรหรือไม่เพราะขณะนี้เสียงของฝ่ายค้านกับรัฐบาลถือว่าใกล้เคียงกันนางมณพรบอกว่าทุกคนมีความห่วงใยในเรื่องนี้ทั้งนี้จากการที่เราได้คุยกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนมีความห่วงใยในเรื่องนี้และเชื่อมั่น ว่าหากสสรู้จักการทำหน้าที่ของตัวเองเข้าร่วมประชุมทุกครั้งเป็นองค์ประชุมไม่ขาดประชุมก็เชื่อว่ากฎหมายทุกฉบับที่ได้ความร่วมมือกับทุกพรรครัฐบาลจะผ่านไปด้วยดี ส่วนกรณีนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชน ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเรียกร้องให้รัฐบาลถอดถอนร่างพรบ Entertainment Complex ออกไปก่อนนั้น นางมณพรบอกว่าจริงๆไม่ต้องให้ทางฝ่ายค้านแจ้งก็ได้รัฐบาลมีการทบทวนและฟังเสียงประชาชนอยู่แล้วอะไรที่ประชาชนมีความคลางแคลงใจรัฐบาลต้องรับฟังเสียงทุกเสียงเพราะถือว่าเป็นเสียงสะท้อนและยอมรับว่าขณะที่เราเสนอเราอาจไม่ได้สื่อสารให้กับประชาชนเข้าใจเราไม่ได้สร้างบ่อนหรือคาสิโนใดๆเรามีคาสิโนแค่ 10% เท่านั้นฉะนั้นเมื่อเราได้ฟังเสียงประชาชนเป็นวงกว้างเราจึงให้วิปรัฐบาลทบทวน ส่วนการทบทวนหมายถึงการทบทวนเรื่องลำดับแต่ไม่ได้มีการถอนออกใช่หรือไม่นางมณพรบอกว่าในเมื่อกฎหมายฉบับนี้ถูกบรรจุในระเบียบวาระเราต้องรับฟังเสียงรอบด้านและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของสมาชิกในสภาเช่นกันฉะนั้นต้องฟังเสียงของสมาชิกด้วยว่าจะถอนออกหรือไม่หรือจะเลื่อนไปเมื่อไหร่